สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีกิจกรรมใหม่ของแอป TikTok นะคะ มาแนะนำสมาชิกทุกคนด้วยค่ะ กิจกรรมใหม่นี้นะคะก็คือเชิญเพื่อนนั่นเองนะคะ เชิญเพื่อนมาเล่น TikTok นะคะ รับเงินรางวัลนะคะ สูงสุดนะคะ 14,640 บาทนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าการเชิญเพื่อนนี้มีวิธีทำอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการเชิญเพื่อนนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ และก่อนที่จะไปชมนะ แอดจะประชาสัมพันธ์นะคะ กับสมาชิกทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะ เพราะว่าที่แอดนะคะเชิญเพื่อนนะคะ ของแอดจะไม่มีให้ใส่กรอกรหัสเชิญนะคะ คนที่กรอกรหัสเชิญน่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะ ที่เขาเล่นนะ อันนี้ของแอดนะคะ ไม่มีให้กรอกรหัสเชิญนะคะ ก็คือเมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ กดที่ลิงก์แล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้นะคะ พอกดที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะเด้งหน้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะให้สมาชิกนะ สมาชิกที่จะมาสมัครต่อแอดนะคะ หรือดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของแอดนะคะ หรือสมาชิกคนไหนนะที่ไปแนะนำเพื่อนนะคะ ให้เขานะคะกดดาวน์โหลดที่ลิงก์นี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะไม่มีให้ป้อนรหัสเชิญนะ ของแอดไม่มีนะ คนที่เป็นรุ่นก่อนๆน่ะ เขาอาจจะมีให้ใส่รหัสนะ ของแอดไม่มีนะคะ มีสมาชิกถามเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าไม่มีให้กรอกรหัสเชิญนะคะ ของแอดไม่มีนะ แอดจะบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีนะคะ ของแอดไม่มีนะ สมาชิกคนไหนที่ไม่มีรหัสเชิญนะคะ ก็ให้แนะนำเพื่อนโดยการให้กดดาวน์โหลดที่ลิงก์นี้นะคะ มันก็จะลิงก์ไปที่ Play Store นะคะ ทุกคน มันจะลิงก์ไปที่ Play Store จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะ หลังจากที่ดาวน์โหลดแอปมาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการนะคะ สมัครให้เรียบร้อยนะคะ ตามขั้นตอน ก็คือเขาก็จะให้เราเลือกประเภท TikTok ที่เราต้องการนะคะ ก็คือจะมีตลก บันเทิง กีฬา หรือว่าอาหารต่างๆนะคะ เราก็เลือกไป จากนั้นเขาก็จะให้เราตั้งวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็คือใส่ไป ห้ามใส่ พศของเราอ่ะต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ส่วนข้อกำหนดอะไรเราก็ติ๊กยอมรับไปให้หมดนะคะ ว่าเราอายุมากกว่า 18 ปีนะ ถ้าต่ำกว่า 18 ปีนี้จะไม่สามารถทำในส่วนนี้ได้นะคะสำหรับการเชิญเพื่อนนะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครนะคะนำลิงก์ของตัวเองไปแนะนำเพื่อนนะคะ ให้เขานะคะ กดดาวน์โหลดที่ลิงก์นะ จากนั้นก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าดาวน์โหลดอย่างเดียวไม่สมัครให้เรียบร้อย หรือเป็นบัญชีซ้ำก็จะไม่ได้นะคะ คะแนนก็จะไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนมีสมาชิกหลายคนถามเข้ามาว่าทำไมเราไปแนะนำเพื่อนแล้วแบบไม่ได้คะแนนนะคะ อันนี้ก็เหมือนที่แอดบอกไปนะคะ ก็คือเขาต้องทำการดาวน์โหลดผ่านลิงก์เรานะ ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่รหัสแค่เขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์เรานะคะ จากนั้นก็สมัครให้เรียบร้อยนะ ชื่อผู้ใช้จะต้องไม่ซ้ำกันนะ อันนี้เห็นไหมสมาชิกก็สมัครเข้ามาก็ทำการดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของแอดนะคะ แอดก็ได้มานะคะ แต่ในช่วงนี้นะเขามีกิจกรรมนะคะ ก็คือ ในส่วนตรงนี้นะคะ เราแนะนำเพื่อน1คนเราจะได้80 บาทนะคะ80 บาท ถ้าเราแนะนำถึง5คนเราก็จะได้400 บาทนะคะ แต่ถ้าเราเชิญไปเรื่อยๆนะคะ สมาชิกเชิญไปเรื่อยๆเราก็จะได้เรทตามนี้เลยนะคะ ภารกิจเราก็จะไปอยู่ในช่วงภารกิจของเขาเนี่ยนะคะ นี่240 900 อันนี้ถ้าแอดเชิญครบนะคะ เชิญครบ20 คนนะคะ มันก็จะมีขึ้นแบบนี้นะคะแอดก็จะได้ 3,500 บาทนะคะ แต่ถ้าเราเชิญไปเรื่อยๆอีกนะคะ เราสามารถที่จะรับเงินรางวัลสูงสุดนะคะ จากการเชิญเพื่อนมาเล่น TikTok นะคะ ถึง 14,000 นะคะ 640 บาทเลยนะคะ สมาชิกคนไหนที่แนะนำเพื่อนเก่งๆก็ลองนะคะ ลองไปแนะนำเพื่อนดูนะคะสำหรับการเชิญเพื่อนนะคะทำยังไงนะ ก็คือให้กดไปที่ตรงนี้นะคะคำว่าเชิญนะพอกดมา ถ้าเราต้องการนะคะ จะเชิญเพื่อนผ่าน Facebook นะ เราก็ตรงนี้ส่งไปหรือ Messenger นะคะ หรือว่าทาง LINE นะคะ แต่ขอแนะนำว่าให้คัดลอกลิงก์ดีกว่านะคะ คัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งลิงก์ไปให้เขานะคะ แล้วก็อธิบายนะคะ รายละเอียดสักนิดนึงนะคะ เมื่อเพื่อนนะคะ เมื่อเพื่อนสมัครนะคะทำการดาวน์โหลดนะคะ ต่อลิงก์เรานะ แล้วก็สมัครบัญชี TikTok เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รับนั้น ในส่วนนี้มันคนละส่วนกับตรงนี้นะคะ สมาชิก เราจะได้ 10 บาทก่อนนะคะ ในส่วนเรทตรงนี้เราจะได้อีกต่างหากนะคะ คือคะแนนเขาจะคิดให้เราเองนะคะ ส่วนสมาชิกนะคะที่เราแนะนำนะคะ แนะนำไปนะคะ ถ้าเขานะคะ เข้าล็อกอินนะคะ คือเข้าในแอป TikTok นะคะ แล้วก็ทำการดูวิดีโอติดต่อกัน 3 วันนะคะ เราก็จะได้ 18 บาทนะ ถ้าคิดเป็นแต้มก็ 180,000 นะคะ ถ้าเขานะคะล็อกอินเข้า TikTok แล้วก็ทำการดูวิดีโอนะคะ ครบ 7 วันนะคะ เราก็จะได้ 22 บาทนะคะ ถ้าครบ 14 วันเราก็จะได้ 30 บาทนะคะ ในส่วนนี้จะได้ต่างหากนะคะ มันอยู่คนละส่วนกับการที่เราแนะนำนะคะ ในส่วนตรงนี้ ถ้าเราทำภารกิจตรงนี้นะคะ เขาก็จะกำหนดให้เราแนะนำเพื่อนนะคะ ในส่วนตรงนี้เราจะได้ต่างหากอีกเหมือนกันนะคะ สมาชิกนะคะที่จะเก็บแต้มนะคะ จะเก็บแต้มเพื่อ สะสมแต้มแลกเงินรางวัลนะ ถ้าใครจะดูคลิปนะคะ ก็ให้กดคำว่าไปนะ กดคำว่าไปนะคะ จากนั้นเราก็ กดเปิดดูนะคะ หรือจะเลื่อนดูไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนดูไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนดูไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนนะคะ จนครบเวลานะคะ นี่นะคะที่เขากำหนด 10 นาทีเราจะได้ 800 แต้มนะคะ ถ้าเราดูครบนะคะ 30 นาทีนะคะ เราก็จะได้ 2,900 แต้มนะคะ สะสมตรงนี้นะคะ ก็จะสะสมอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นแต้มของเรานะคะ อันนี้จะเป็นเรทเงินนะคะ ที่เขาคิดให้เราเป็นเงินบาทนะคะ 1,502,300 แต้มนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินก็ 150 บาท 23 สตางค์นะคะ เวลากดถอนนะคะ ก็กดไปที่ถอนเงินเลยนะคะ ถ้าใครที่ผูกบัญชีแล้วนะคะ ผูกบัญชี True Money Wallet แล้วนะคะ ก็ จะสามารถกดถอนได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราผูกบัญชีก่อนนะคะ อันนี้นะคะ สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็พร้อมเพย์นะคะ พร้อมเพย์ก็ จะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ แต่ True Money ก็เงินก็จะเข้าทันทีนะ พร้อมเพย์เขากำหนดไว้ที่ 3 วันนะคะ แต่ที่แอดเคยถอนก็คือประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เงินก็เข้า พร้อมเพย์ของแอดแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเรทนะคะ เป็นเรทที่แอดเชิญเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะที่แอดได้รับรางวัลตรงนี้ก็คือ แอดทำอยู่ในช่วงกิจกรรมนะคะที่ผ่านไปแล้วนะคะกิจกรรม อันนี้ก็คือเป็น rate ปกตินะคะ10 บาทนะคะ เพราะว่ามันนอกเหนือกิจกรรมนะคะอันนี้ก็คือกิจกรรมใหม่นะคะมีระยะเวลานะคะตั้งแต่วันที่8นะคะ8ถึง15นะคะ8ถึง15นี้นะคะถ้าหมดช่วงนี้นะคะเราก็จะได้ rate ราคาเดิมนะคะก็คือตรงนี้นะคะ rate ราคาเดิม อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกที่ แอดแนะนำนะคะแอดจะพาไปดูที่แอดทำช่วงกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ อันนี้นะคะ กิจกรรมที่ผ่านมานะคะก็คือสมาชิกนะคะที่สมัครต่อแอดนะคะเขานะคะ เข้าแอป TikTok ติดต่อกันนะคะและดูวิดีโอนะคะติดต่อกัน3วันนะคะแอดก็ได้100นะถ้าเขานะคะ เข้าแอป TikTok นะคะครบ7วันแอดก็จะได้160 บาทนะคะถ้าเขานะคะที่คนที่แอดเชิญนะคะเข้า ถึง14วันนะคะแอดก็จะได้220 บาทนะคะ ในช่วงกิจกรรมก็ นะมาดู rate ในช่วงที่หมดกิจกรรมนะคะแอดก็จะได้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือครบ3วันนะได้100ได้ แป๊บนึงค่ะ ได้18 บาทอันนี้ถูกแล้วนี่นะคะ ครบ3วันได้18 บาท7วันได้22 บาทนะคะครบ14วันได้30 บาทนี่จะเป็น rate ปกตินะคะแต่นี้เป็นช่วงกิจกรรมนะสมาชิกคนไหนที่แนะนำเพื่อนเก่งๆนะคะก็ ตรงนี้เลยนะคะ เราแนะนำนะคะแนะนำสมาชิกก็จะได้80 บาทครบ5คนเราก็จะได้400นะคะ และ อีกภารกิจหนึ่งก็คือนะคะตรงนี้ของแอปมันจะขึ้นเลยนะถ้าสมาชิกของคนอื่นไม่รู้ขึ้นหรือเปล่านะแต่ของแอปมันจะขึ้นแบบนี้นะคะแอดก็เหลืออีก10คนนะคะ10คนแอดก็จะได้ 3,500 บาทนะคะ เราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนได้เรื่อยๆนะคะ รางวัลสูงสุดนะคะอยู่ที่ 14,640 บาทนะคะ 14,640 บาทนะคะ ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะคะสำหรับนะคะแอปนี้นะเล่นฟรีนะคะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สมาชิกคนไหนที่สนใจหรือว่ายังไม่เคยสมัครหรือเข้าใช้งานแอป TikTok นะคะ ก็สามารถ ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดแอปที่ลิงก์ใต้คลิปนะ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะ พอกดที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะลิงก์ไปที่ Play Store เลยนะคะ พอกดที่ลิงก์แล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ก็ทำการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ไปที่ Play Store นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดแอปนะ จากนั้นก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะคะ มันจะเด้งมาหน้าอะไรขึ้นมาแล้วก็กดยอมรับยอมรับให้หมดนะคะ สมาชิกที่สมัครนะคะ เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ของเรานะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook นะคะ เมื่อเพื่อนๆสมัครต่อเรานะคะ เราก็จะได้เป็นแต้มมานะคะ เป็นแต้มตรงนี้นะคะ ถ้าแต้มของเรานะสะสมถึงยอดขั้นต่ำนะคะ เราก็สามารถกดถอนได้เลยนะคะ แอปนี้นะคะ ครั้งแรกเลยเขาจะให้เราถอน 3 บาทนะ หลังจากที่เราถอน 3 บาทแล้วเราต้องสะสมถึง 15 บาทนะคะ เราถึงจะกดถอนได้นะ ถ้าใครสะสมแต้มถึงยอดเรทไหนก็กดถอนได้เลยค่ะ กดถอนเข้า True Money Wallet แล้วก็พร้อมเพย์นะคะ ใครสะดวกถอนเข้าไหนก็ กดถอนเข้านั้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สมาชิกคนไหนนะคะที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์แอดนะคะแอดก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปนะคะ ในส่วนเรื่องการรหัสเชิญนะคะแอดจะบอกอีกครั้งนะคะ ก็คือของแอดไม่มีให้กรอกรหัสเชิญนะคะ ถ้าจะแนะนำเพื่อนก็คือให้เขานะคะ กดดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราเท่านั้นเราก็จะได้แต้มเช่นกันนะแอดก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ